หาด ทรายขาวน้ำ ใส น้ำใสมากเลยค่ะ ทะเลที่นี่ สวยงามจริงๆค่ะ
สามสองหนึ่ง
ที่นี่เกาะขามนะคะ ที่นี่ทะเลเกาะขามค่ะ สวยงามมากค่ะ ทะเลเกาะขามสวยจริงๆค่ะ น้ำใสมาก ใสเหมือนกระจกเลยค่ะ สวยจริงๆค่ะ บรรยากาศที่เกาะขามวันนี้ หาดทรายขาวละเอียด อากาศเย็นสบาย น้ำใสเย็น ฟินสุดๆเลย เกาะขามแห่งสัตหีบค่ะที่นี่นะคะ น้ำสีคราม ออกไปไกลๆเป็นสีฟ้าที่ สวยงามน้ำใส พร้อม ชายหาดที่มีต้นไม้เรียงรายทำให้ ร่มเย็น อยู่ใต้เงาไม้ร่มไม้ <laughs> แอบดู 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 <laughs> แอบดูสาวๆ <laughs> โอ้ยสวยงามจริงๆค่ะ เสียงคลื่นซัดฟัง ดังคุ้มคลั่งฟังรอยสว่างใจ มันสุขมันไทยมันซ้อสวงสาย แทรกซึมไม่มีวันวายมันคลอมันคลุก มันเคลิ้มไม่คลาย รถสายรื่นรม เสียงกระซิบแผ่ว ฟังหวาน แวว พริ้วตามเกลียวคลื่นมาเรารักกันนะมาหามาชมคลื่นคอยติดตามเกลียวลมมาร้อยรอยรักมาพักชื่นชม ที่รมเคียงฝั่ง ฟังสิคลื่นมันละเมอฝากสวัสดเหมือนเธอ ละเมอเพ้อให้ฟัง เห็นใจฟังบ้างหรือยัง ฟังรักที่รัง เหมือนคลื่นเยือนใจ เสียงคลื่นซัดฟัง กระซิบสั่ง ฟังรักตลอดไป มันซุบมันซิบกันชื่นใจ มันซบมันหนุนจนอุ่นไอ กระซิกกระซีกันเรื่อยไป จะรักกันไว้ตลอดกาล เสียง กระซิบกระซิบ ตลอดกาลเสียง กระซิบกระซิบตลอดกาล มันซบมันซิบกันชื่นใจ มันซบมันหนุน จนอุ่นไอ กระซิกระซีกันเรื่อยไป จะรักกันไว้ตลอดกาล เสียง กระซิบกระซิบตลอดกาล เสียง กระซิบว่ารัก ตลอดกาล